สวัสดีครับพี่น้องผมสมประสงค์สารสิทธิ์ฉายาหมอเขียวบ้านโคกนะครับเป็นช่องเจ้าของยูทูบเบอร์นะครับหมอเขียวบ้านโคกและก็ช่องรายการ ลุงเขียวเที่ยวทุ่งครับ วันนี้ผมยินดีครับดีใจมากเลยที่ได้มาพบกับพี่น้องเกษตรกรชาวไทยทั้งหมดเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับเรานำเข้าสารเคมีนะครับเป็นอันดับ 5 ของโลกเกษตรกรพี่น้องของเราเนี่ยใช้สารเคมีเยอะมากนะครับในการทำเกษตรกรส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษนะครับไม่ว่าจะแม่น้ำลำคลองนะครับแล้วก็ท้องนาท้องไร่เนี่ยเต็มไปด้วยสารเคมีเกษตรกรลงไปเหยียบน้ำนะครับไปทำ ล้างมือล้างไม้เนี่ยทำให้เกิดสารเคมีตกค้างปัจจุบันนี้เกษตรกรนะครับมีสารเคมีตกค้างในกระแสเลือดเนี่ยเยอะมากนะครับส่งผลให้เกิดโรคร้ายต่างๆทีนี้เรานะครับมาดูกันว่าเราสังเกตดูครับว่าถ้าเราไม่ใช้สารเคมีจะดีไหมสังเกตดูต้นไม้อยู่บนภูเขาอยู่ในป่าครับหนาตึ๊บเลยสวยงามมากไม่มีใครเอายาฆ่าแมลงไปฉีดนะครับไม่มีใครเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ ไม่มีใครเอาขี้ไก่ไปใส่นะครับแต่ทำไมต้นไม้งามเพราะอะไรครับเพราะดินเขาอุดมสมบูรณ์นะครับมีแร่ธาตุต่างๆมากมายนั่นเองวันนี้ครับบริษัทของเรานะครับยินดีนะที่จะต้อง พัฒนานะครับการเกษตรโดยการใช้นะครับ แร่ธาตุภูเขาไฟที่อยู่ในดินในป่าในเขานั่นนะครับเอามาทำเป็นปุ๋ยนะครับทางดินให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งเต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมายวันนี้ครับหมอเขียวบ้านโคกนะครับก็นำเสนอนะครับกิ่งทองใบหยกซึ่งเป็นสาร ประธรรมชาติ 100% นะครับไม่มีสารพิษตกค้างให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับจากทุกวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรเป็นหนี้เยอะมากมายเพราะผลผลิตตกต่ำเนื่องจากใช้สารเคมีเยอะยิ่งใช้เยอะเราก็ยิ่งจนลงเพราะอะไรครับเพราะต้นทุนมันแพงขึ้นไม่ว่าจะยาฆ่าแมลงฆ่าหนอนฆ่าหญ้าฆ่าอะไรทุกอย่างเนี่ยครับมันเกิดปัญหาตอนนี้เกิดปัญหามากที่สุดในท้องที่ที่ ใช้ เคมีเยอะอย่างเช่นอยุธยานะครับใช้ทำนาข้าวเนี่ยเยอะมากปีปีหนึ่งนะครับ 2-3 รอบไม่มีการพักหน้าดินเกิดปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมาก ซึ่งมันก่อให้เกิดการขาดทุนหลายท่านต้องสูญเสียที่นาขายนานะครับเพื่อที่จะใช้หนี้ ดังนั้นแล้วนะครับวันนี้เราจะทำอย่างไรบริษัท PU Network นะครับผมเป็นแกนนำผู้ร่วมก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ปลดหนี้ก็คือลดละเลิกใช้สารเคมีนั่นเองวันนี้ผมมีความยินดีนะครับที่จะบอกพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายกับบริษัทของเรานะครับเพียงอำเภอละ1ท่านเท่านั้นวันนี้ครับเรากำลังขยายมากตอนนี้ปัจจุบันนี้มีขยายไปถึงนะครับ 96 อำเภอนะครับเปิดคลังใบหยกนี่เพราะอะไรครับก็เหมือนห้างสรรพสินค้าที่กระจายไปตามหัวเมืองนะครับร้านมินิมาร์ทต่างๆนั่นเองครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าหรือเกษตรกรได้ไปหาไปซื้อได้ง่ายใกล้บ้านตัวเอง ท่านใดสนใจนะครับก็เข้ามานะเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในอำเภอละ1คนเท่านั้นนะครับ ข้อ1ท่านเป็นผู้จำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะเป็นตัวแทนบริษัทข้อ2นะครับท่านจะได้ธุรกิจในครอบครัวของท่านนั่นคือเป็นแฟรนไชส์ที่บริษัทนะครับไม่มีคู่แข่งท่านครองตลาดทั้งอำเภอของท่านเลยท่านจะอยู่อำเภอไหนก็ได้นะครับส่งความประสงค์มานะครับบริษัทก็จะพิจารณาและให้ท่านเปิดคลังนะครับอำเภอละ1ท่านเท่านั้น ข้อ3นะครับยังช่วยเหลือเกษตรกรให้ลดละเลิกใช้สารเคมีนะครับลดต้นทุนลงนะครับ ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นและคุณภาพมากขึ้น ดีขึ้นรสชาติจะหวานขึ้นนะครับหอมกรอบอร่อยนะครับผลไม้ทุกชนิดจะดีขึ้นนะครับรสชาติจะเป็นธรรมชาติมากนะครับ ข้อ4ครับส่งผลให้เกิดรายได้ในชุมชน นะครับเกษตรกรที่เข้ามาซื้อนะครับจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของกิ่งทองใบหยกเป็นปุ๋ยคุณภาพนะครับให้กับตัวเองแล้วยังได้ลดต้นทุน ลดต้นทุนยังไงครับวันนี้นะครับเราเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรมาเป็นสมาชิกเนี่ยฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ท่านซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่างนะครับซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งสองกระสอบก็แล้วแต่ท่านจะเป็นสมาชิกฟรีเลยนะครับตลอดชีวิตเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและที่สำคัญถ้าท่านเป็นสมาชิกแล้วท่านจะซื้อในราคาต้นทุนนะครับกระสอบหนึ่งเนี่ยนะครับ300 บาทเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญคือเมื่อท่านซื้อในครั้งต่อไปนะครับบริษัทจะมีส่วนลดให้ก็คือเงินปันผลนั่นเองนะครับเงินปันผลให้กับท่านเนี่ยกระสอบหนึ่ง50 บาทนะครับเท่ากับว่าท่านซื้อในราคาสมาชิกแค่300แต่มีเงินจากบริษัทคืนให้อีก50 บาทโอ้โหสรุปแล้วก็คือแค่250 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ครับนี่คือประหยัดต้นทุนแล้วนะครับ1ไร่ต่อ1กระสอบนะครับทำให้เราลดต้นทุนลงและผลผลิตดีขึ้นและยังมีปุ๋ยนะครับชนิดน้ำฮอร์โมนทางใบชาวบ้านเรียกว่าฮอร์โมนนะครับฉีดพ่นทางใบทำให้เกิดนะครับความอุดมสมบูรณ์มีลูกดกลูกใหญ่ผลใหญ่นะครับรวงข้าวงามอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นฮอร์โมนทางใบนะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทกิ่งทองใบหยกนี้ครับแก้ปัญหานะครับผมไปนาได้หลายที่ที่แถวจังหวัดลุ่มแม่น้ำภาคกลางนี่นะครับอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองเนี่ยข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมาก ผมเป็นคนหนึ่งที่อาสาช่วยเหลือชาวนาเกษตรกรเนี่ย ลดปัญหานะครับแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเยอะมาก ซึ่งได้ผลมากนะครับล่าสุดนี้นะครับที่สิงห์บุรีนะครับ เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเรารอบแรกรอบ2รอบ3รอบที่3นะครับข้าวกข61นาปลังนะครับอายุข้าว90วันเนี่ย สามารถนะครับ18ไร่นะครับได้ข้าวถึง 22 ตันกว่าครับพี่น้องครับ โอ้โห ได้เยอะมาก ซึ่งเกษตรกรท่านนี้นะครับ ได้จับเงินแสนเลย 130,000 เลยนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ยได้กำไรนะครับ ลงทุนเนี่ยยังไม่ถึง 20,000 เลยนะครับ ลงทุนปุ๋ยของเราเนี่ยก็แค่หลักพันเท่านั้นเองประมาณ 6-7 พัน สามารถพิชิตรายได้เป็นแสนโอ้โหนะครับก็ภูมิใจดีใจด้วยเขาก็ปลดหนี้เขามีเงินไป ไถนาคืนนะครับไปเอาโฉนดที่ดินคืนซึ่งเป็นหนี้มานานมากเนื่องจากมันเกิดปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวนิ่มผลผลิตตกต่ำครับนา ไร่หนึ่งเฉลี่ยแล้ว50ถังเท่านั้นเอง นะครับซึ่งต้นทุนความจริงแล้วมันต้อง60-70ถึงจะอยู่ได้แต่นี่ได้แค่50ถังมีต้นกกมีข้าวดีดข้าวโอ้โหเยอะแยะข้าวหางข้าวละมานข้าวลายสารพัดจึงส่งผลให้เกษตรกรยากจนนะครับเป็นหนี้เป็นสินไม่มีเงินใช้จ่ายค่ายาค่าหญ้า นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะฮะหันกลับมานะครับพลิกพื้นแผ่นดินของตัวเองนาของตัวเองไร่ของตัวเองให้กลับคืนมามีความอุดมสมบูรณ์นะครับจากทุกวันนี้นะครับเกษตรกรผจญปัญหาก็คือในน้ำมีแต่ยานะครับในนามีแต่หนี้สินทำอย่างไรเราจะลดปัญหาตรงนี้ขึ้นมานะครับเราต้องช่วยกันรณรงค์ลดละเลิกใช้สารเคมีมาใช้ปุ๋ยดีๆกิ่งทองใบหยกของเรานะครับมันจะกลับทำให้กบเขียดอึ่งอ่างนะครับ ปูหอยกุ้งปลาทุกอย่างจะกลับเข้ามาอุดมสมบูรณ์เต็มท้องนาของเราดังสุภาษิตที่โบราณโบราณบอกว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวกลับคืนมาพลิกความอุดมสมบูรณ์ไว้สืบทอดส่งต่อให้กับลูกหลานของท่านและประเทศไทยทุกคนครับสวัสดีครับ